สวัสดีครับ ตอนนี้ที่ไทยก็ประมาณ บ่ายโมง สี่สิบเก้านาที ตอนนี้รอบินกลับนะครับ คืนนี้แบงค์ไปแสดงนะครับ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าแบงค์ไปแสดงหรือเปล่า ไปนะครับ ตอนนี้กำลังกลับแล้วนะครับ อันยอง คุณน้ำครับ สวัสดีนะครับ ทุกคนเลย ตอนนี้แบงค์อยู่เกาหลีนะครับ รอบินกลับ สวัสดีทั้งสองร้อยคนนะครับ ก็ เอ่อ แบงค์จะมาฝากทุกคนนะครับ ให้ช่วยเชียร์หน้ากากตุ๊กตุ๊กด้วยนะครับ ช่วยกันโหวตด้วย วันนี้ก็เป็นวันสำคัญ เป็นวันตัดสินแชมป์แล้ว มันก็อยากให้หน้ากากตุ๊กตุ๊กประสบความสำเร็จนะครับ ก็มาขอกำลังใจ กำลังสนับสนุนจากแฟนคลับของศรรามทุกคนนะครับ และทั้งสองร้อยคน สามร้อยคนนี้เลย ช่วยกันนะครับ แบงค์ไม่แน่ใจว่ากติกาการโหวตวันนี้จะเป็นยังไง จะเป็นเบอร์หนึ่งโหวตไม่อั้น หรือว่าจะเป็นหนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งโหวต อันนี้แบงค์ไม่รู้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเตรียมตัวนะครับ แต่ยังไงก็ขอกันคนละหนึ่งโหวตขึ้นไปก็จะเป็นพระคุณมากๆเลย แบงค์จะดีใจมากๆ พอดีว่าเครื่องมันดีเลย์นิดหน่อยนะครับ <coughs> ก็คือ เครื่องดีเลย์นะครับ แล้ว ช่วงเวลาที่ตุ๊กตุ๊กแข่งเนี่ย แบงค์ยังไม่ถึงไทย แบงค์ก็แบบเสียดายมาก แบงค์อยากลุ้นไปพร้อมๆกันก็เลยมาฝากให้แฟนคลับของแบงค์ทุกคนนะครับ ช่วยกันโหวตให้หน้ากากตุ๊กตุ๊กด้วย ไม่รู้ว่าวันนี้จะเอาเพลงอะไรมาร้อง แต่ถ้าโดนใจก็ต้องรีบกดโหวตนะครับ ก็ เตรียมตัวกันไว้หน่อยนะครับว่าสมมุติถ้าวันนี้ อยู่ดีๆกติกาการโหวตเป็นหนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งโหวต ก็เบอร์โทรศัพท์ในบ้านนะครับเบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์พี่น้องลูกหลาน ถ้าไปซื้อซิมไม่ทันจริงๆนะครับก็เอาเบอร์คนอื่นช่วยกันโหวตไปก่อนนะครับโหวตหนึ่งแค่สามบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นเอ่อ เบอร์เดียวโหวตไม่อั้นก็กระหน่ำโหวตกันเข้าไปนะครับ อย่าไปเสียดายนะครับ คนจะได้แชมป์ ต้องเป็นคนที่เหมาะสมที่สุด นะครับนะครับ ช่วยกันด้วยนะเพราะว่าตอนรายการ on air แบงค์ยังไม่ถึงไทยเลย ชีวิตแค่โดน ฝากแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ ทุกคนเลยที่ คุย สวัสดีพี่กิ๊กนะ พี่กิ๊กช่วยโหวตหน้ากากตุกๆด้วย ช่วยหน่อยช่วยหน่อยใครโหวตให้ตุกๆวันนี้นะครับขอให้รวยๆทุกคนเลย นะครับ ทานข้าวกันด้วยนะครับตอนนี้ที่เกาหลีจะสี่โมงเย็นแล้วนะครับ เครื่องดีเลย์นะครับ จริงๆแล้วแบงค์จะต้องบินตั้งแต่ อ่า บ่ายสอง หรือบ่ายสาม ประมาณนั้น แล้วก็ อย่าลืมนะครับวันนี้ <coughs> ใครที่ เชียร์ตุ๊กๆนะครับ มีกี่เบอร์โหวตไปเลย ช่วยกันนะครับ เบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์พี่เบอร์น้องเบอร์ญาติพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายนะครับหรือไม่ก็ซื้อซิมเตรียมเอาไว้นะครับ เราไม่รู้ว่ากติกาการโหวตเขาจะ มีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าแต่ว่า เราเตรียมตัวไว้จะดีที่สุดนะครับ เหมือนกับแฟนคลับที่เตรียมตัวรอดูศรรามเล่นลิเกอะไรอย่างเงี้ย ครับเจอกันที่วัดบางปิ้งนะครับ ครับขอบคุณนะครับ กำลังกลับไปหาแฟนคลับทุกคนนะครับ <coughs> จริงๆนะป้ากวาง ไปเหมาซิมเลย ถ้ารู้จักใครอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะว่าถ้าเราเชียร์อย่างเงี้ยแล้ว คนที่เราเชียร์ไม่ได้แชมป์อ่ะ เราจะแบบ จะเสียดายมาก ช่วยๆกันนะครับ เชื่อว่ากำลังแฟนคลับศรราม ไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เสียดายนะที่ ถึงหน้ากากนั้นจะไม่ใช่แบงก์ก็ตาม แต่ว่าแบงก์ก็เชียร์สุดๆไปเลย ครับ อย่าลืมนะ photobook ได้เมื่อไหร่นะครับ ก็แบงค์จะบอกตอนนี้ photobook อ่ะแบงค์กำลังไล่เซ็นอยู่นะครับ แล้วก็จะทยอยจัดส่งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นหลักร้อยนะครับ ก็หลายคนก็ทักถามว่าเลยเดือนกุมภาแล้วจริงได้แล้วครับ แต่ว่า แบงค์ก็ค่อยๆเซ็น เพราะว่าแบงค์จะต้องเซ็นเองทุกเล่มนะครับ แบงค์จะไม่เอาเปรียบแฟนคลับ ให้คนอื่นเซ็นแทน รู้สึกไม่ดี นะครับ แบงค์ขอเซ็นเองดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวทยอยส่งเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สวัสดีนะฮะ <coughs> ทานข้าวกันด้วยนะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับวันนี้ The Masked Singer นะครับ ทางช่อง Workpoint นะครับ เวลา สองทุ่มห้านาทีเป็นต้นไปนะครับ อ่า เป็นวัน ชิงแชมป์ The Mask นะครับ ก็เลย มาจะบอกแฟนคลับ กระซิบบอกแฟนคลับว่าช่วยกันโหวตให้หน้ากากตุ๊กๆด้วยนะครับ แบงก์ก็ทุ่มโหวตไม่อั้นเลย แต่ทีนี้ ไม่รู้ว่ากติกาการโหวตนะครับ จะเป็นเหมือนกับวีคที่แล้วหรือเปล่า เบอร์เดียวโหวตไม่อั้นกับวีคนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงเป็น หนึ่งเบอร์ต่อหนึ่งโหวตเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมโทรศัพท์ไว้ให้พร้อมนะครับ จะเป็นเบอร์พ่อเบอร์แม่เบอร์พี่เบอร์น้อง หรือซื้อซิมมาเตรียมไว้ ก็ช่วยๆกันนะครับ ช่วยกันนะครับ ช่วยกันนะ แรงโหวตแล้วก็กำลังใจจากแฟนคลับสำคัญมากๆ ครับ พี่เจี๊ยบ ก็นิดหน่อยครับ เพราะว่าอากาศที่นี่เย็นนะครับ ค่อนข้างเย็นครับ สี่องศา สององศา หนึ่งองศาประมาณนี้ครับ ไงก็ช่วยกันด้วยนะครับ ช่วยกันโหวตให้หน้ากากตุ๊กๆด้วยนะครับ วันนี้ ตอนสองทุ่มกว่าๆ ลิเกยังไม่แสดงนะครับ ยังไงก็เปิดดู The Masked Singer ไปก่อนนะครับ ช่วยกันโหวตกันไปก่อนนะครับ ถือว่าพระเอกขอแล้วกัน หน้ากากตุ๊กๆได้ก็เหมือนศรรามได้ <laughs> นะครับ งั้นเดี๋ยวแบงค์ขึ้นเครื่องก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันเชียร์หน้ากากตุ๊กๆด้วยนะครับ ช่วยกันโหวตด้วยนะครับ ทุกแรงโหวตนี่สำคัญมาก ถ้าเราไม่โหวต คนที่เราเชียร์ก็จะไม่ถึงแชมป์แน่นอน แต่แบงค์เชื่อว่าแฟนคลับของศรรามทุกคนช่วยกันอยู่แล้วนะครับ มาครับ เจอกันที่ไทยนะครับ เอ สอง นะครับ หน้ากากตุ๊กๆ เอ สอง นะครับ เอ สอง เดี๋ยวเราไปฟังกติกาในรายการนะครับ ว่าการโหวตเป็นแบบไหนนะครับ ไงก็พร้อมโหวตทุ่มเต็มที่นะครับ แค่วันเดียวเท่านั้นเอง จัดไปเลยคนละ ห้าสิบ โหวต สามห้าสิบห้า ร้อยห้าสิบบาทเอง หรือเอาเท่าที่สะดวกก็ได้นะครับ